รอบที่กำลังจะถึงนี้นะครับ คือรอบชิงชนะเลิศอันดับที่ 1 ของ U15 คือโอ้โหน้องๆแบบฟิตเกินเด็ก academy รู้สึกมาสังเกตมาหลายรอบแล้วนะว่าเด็ก academy แต่ละที่เก่ง เชียงใหม่เก่งขอนแก่นเก่งรู้สึกว่าต่างจังหวัดอะถ้าขึ้นชื่อว่า academy มาแข่งคือแบบโอ้โหแทบจะการันตี top 4 top 3 top 8ตลอดนะครับแบบเดือดจริง เดี๋ยวรอไปดูในตารางไม่ใช่ เดี๋ยวรอไปดูคลิปไปดีกว่า
สนามที่2ครับลงสนามเลยครับ เป็นทีมจัมเปอร์หรือเปล่าครับจัมเปอร์ ยิง3ครับหลิวลงไปครับ2คะแนน อีพีอะคาเดมี่เอครับมาที่ตีวาโรหมายเลข8เค้กครับมาถึงน้องนนท์14 ยิง3กันไม่ลง มาดูเกมกันต่อครับต้นกล้าหมายเลข12พาบอลเข้าไป ไม่ลงครับ มาได้สวยครับน้องหลิว มาที่หมายเลข8ครับ ยิมตีวาโล speed move กลับมาโอ้โหจับยิงโล่งๆไม่ลงครับเก็บ rebound ได้เป็น14น้องนนท์ จับไม่ลงครับโอ้โหถ้ายืนมองอย่างนี้ก็โดนนะครับไม่ยอม rebound ครับ ถ้ามองอย่างนี้ก็โดนครับ แล้วหมายเลข8โอ้โหแอนวันครับ เดี๋ยวรบกวน มีถุงดำวางให้อยู่นะครับ รบกวนเก็บขยะใส่ถุงดำด้วยนะครับเนื่องจากว่าขยะปลิวเข้าไปในสนามครับหลิวตั้งยิง2โอ้โห ใช่สนามซ้อมหรือเปล่าเนี่ย ไปแล้วครับหมายเลข8โอ้โห speed move สวยครับลูกนี้ โดนจับยิงสั้นไป5หลิว หานุครับ จับยิงลูกนี้โอ้โหแรงไป น้องโดนออกมาหมายเลข8ที่บาโลของบอลไม่อยู่ครับออกมาหมายเลข3หยอดบอลไปง่ายให้นนท์14จับยิงลงไปไม่ลงครับ หลิว พานุ ตั้งยิง3คะแนนลูกนี้ครับลอยลงไปโอ้โหลงไปครับ2คะแนน หมายเลข8อยู่ที่กับน้องกันโอ้โห สปีดมูฟเก็บไปได้1คะแนนครับ ต่อโอ้โหสวยครับลูกนี้คัดลงไปเลยครับ1คะแนน ไปที่กันกวี พานุครับบล็อกสกรีนลูกนี้ น้องกัน มาพานุสวยลงไปครับ1คะแนน ทำกันได้สวยครับจังหวะนี้หมายเลข3ได้เข้าไปโอ้สนามค่อนข้างลื่นครับเพราะเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้ลมพัดเข้ามาโอ้โหลูกนี้ทำได้ครับ ลงไปครับ1คะแนน8-8ครับ โอ้โหแลกกันหมัดต่อหมัดเลยครับ น้องกันด่านเข้ามาโอ้ย วาโลได้ออกมาครับหมายเลข3 1 2วางโอ้โหลงไป1คะแนนครับ ขึ้นมาดำแล้วครับ อานุ เข้าไป1คะแนนเหมือนกันครับตามมาเป็น9-9จับยิง2ไป หมายเลข8ดึงออกมาได้หมายเลข3ไปที่นนท์ เป็น shot clock violation เล่นไม่ได้ อานุจับยิงเอ้าลงไปเหมือนกันครับ เป็น10-9 10-9ครับไหลเข้าไปหมายเลข8 speed move ขึ้นมา โอ้โห เก็บลงไปได้ครับหนึ่งคะแนน ต้นกล้าไม่ยอมเลยนะครับสำหรับแรกพาบอลออกมาให้ หลิวตั้งยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหไม่ได้ ครับ เหมือนการต่อครับที่วาโล ยังป้องกันกันได้อยู่ครับโดน spin move ยังสั้นไป ออกมาให้หลิว ปานุเข้าไปโอ้โห ได้อีกหนึ่งครั้งออกมาครับ อีพีคาเดมี่เอได้เข้าไป spin move jump โอ้โหยังเบาไปครับ ต้นกล้า เอาว่าวไปเหมือนกันครับแต่ยังเก็บมาได้พานุ หมายเลข17ครับอีพีคาเดมี่ออกไปที่ต้นกล้าครับ ตามยิงโอ้โห พอคุณ ไปที่หมายเลข8ครับใจเข้าไป วางสั้นไปครับตรงนี้ใครเป็นคนที่เบาได้เป็นอีพีครับต้นกล้า สามาหลิว ไหลเข้าไป1คะแนนครับ ออกมา ป๊อปสกรีนมีสกรีนได้สวยครับหมายเลข8จำเลย หลิว เอา ไม่ค่อยมีบล็อกคนนะครับสมัยใหม่เนี่ย โอ้โหยืนจ้องอย่างเดียวเลยครับ หาหนูไหลเข้าไป ลืม โอ้โห เอาละครับสถานการณ์พลิกอีกแล้วครับมาที่หลิวจำ หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นว่าทีมที่วาโร